สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนิงปณิตาฟาดเดือดสตรอเบอรี่ทนายตั้มลั่นทีมหนิงสุดพลังเป็นอีกหนึ่งนักแสดงผู้จัดละครชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยอย่างหนิงปณิตาซึ่งไม่ว่าแม่จะโพสต์ข้อความสุดฟาดลงอินสตาแกรมในรูปแบบไหนก็ทำเอาแฟนคลับฮือฮาพร้อมอยู่ทีมแม่หนิงอย่างก่อนหน้านี้แม่หนิงฟาดเรื่องสร้างภาพ พี อาร์ จะวงการไหนก็ไม่ต่างกันบางคนอยู่วงการไฮโซแต่ทำตัวยิ่งกว่านี้ล่าสุดแม่หนิงโพสต์ข้อความอีกครั้งสตรอเบอรี่พร้อมระบุแคปชั่นว่าไม่เคยเริ่มก่อนเดี๋ยวก็รู้ว่าใครของจริง แฮชแท็กทีมหนิงไม่พูดเยอะโดยทนายตั้มก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าแฮชแท็กทีมหนิงสุดพลังแม่หนิงก็ตอบว่าแบบนี้ไม่โดนฟ้องใช่ปะคะทนายตั้มตอบว่าไม่โดนแน่นอนใครกล้าเขียนฟ้องมาจะตีมือเลยท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์บอกอยู่ทีมแม่หนิงจำนวนมากงานนี้แม่หนิงฟาดถึงใครต้องติดตามกันต่อไปครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ